ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาที่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวปืนสุดพิเศษอย่าง SIG Sauer P สองร้อยยี่สิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นชื่อระดับตำนานที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยของนักยิงปืนในปัจจุบัน P สองร้อยยี่สิบ ถือเป็นหนึ่งในปืนพกขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า เอ ซี พี ที่ได้รับการยอมรับว่าเชื่อถือได้และผ่านการพิสูจน์ในสนามรบมากที่สุดรุ่นหนึ่งและเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ยกระดับตำนานนั้นขึ้นไปอีกขั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ SIG นักสะสมหรือคนที่กำลังมองหาปืนพกที่ไว้ใจได้ วิดีโอนี้เหมาะกับคุณแน่นอน มาดูกันเลยว่าอะไรที่ทำให้ SIG P สองร้อยยี่สิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นในตลาดปืนยุคใหม่ เริ่มจากภายนอกกันก่อน SIG Sauer P สองร้อยยี่สิบ รุ่นใหม่ยังคงรักษารูปทรงเต็มขนาดแบบคลาสสิกไว้ แต่เพิ่มรายละเอียดที่ทันสมัยเข้ามาอย่างลงตัว ตัวสไลด์เคลือบด้วยผิวนิตรอนแบบด้านที่ช่วยป้องกันการเกิดสนิมและรอยนิ้วมือ ส่วนเฟรมทำจากอลูมิเนียมอลลอยเกรดสูงที่ทั้งทนทานและน้ำหนักเบา ด้ามจับ จี สิบ แบบลายใหม่ให้สัมผัสแน่นหนาและควบคุมได้ดีแม้มือเปียกหรือใส่ถุงมือ SIG ยังได้ปรับรูปทรงของด้ามและโครงปืนเล็กน้อย เพื่อให้การจับยิงเป็นธรรมชาติมากขึ้น ร่องจับบนสไลด์ก็ลึกและคมชัดกว่าเดิม ช่วยให้ดึงสไลด์ได้มั่นใจในทุกสภาพแวดล้อม และแน่นอนว่าปืนรุ่นนี้ยังคงรูปลักษณ์ที่หรู แข็งแกร่งและเป็นเอกลักษณ์ในสไตล์ของ SIG Sauer อย่างแท้จริง ในด้านสมรรถนะ SIG P สองร้อยยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ทำได้อย่างที่คาดหวังจากแบรนด์ SIG และมากกว่านั้นปืนรุ่นนี้ใช้กระสุนขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า เอ ซี พี ที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังและความแม่นยำ ระบบไก Single Action Double Action ทำงานได้อย่างราบรื่นและมีจังหวะคมชัด ทำให้การยิงแต่ละนัดเป็นไปอย่างสม่ำเสมอและแม่นยำ ระบบสปริง recoil ที่ได้รับการออกแบบใหม่ช่วยลดแรงสะบัดของปากกระบอกได้ดีมาก เมื่อนำไปทดลองยิงในสนามปืนทำงานได้ยอดเยี่ยม ยิงแม่นเสถียรและเชื่อถือได้สูงแม้จะยิงไปหลายร้อยนัดก็ไม่มีปัญหาการป้อนกระสุนหรือความแม่นยำลดลง น้ำหนักและจุดสมดุลของปืนให้ความรู้สึกพอดีในมือ ทำให้การยิงต่อเนื่องรวดเร็วและควบคุมได้ดี ไม่ว่าคุณจะซ้อมยิงเป้าในระยะ ยี่สิบห้า หลาหรือฝึกยิงในสถานการณ์ป้องกันตัว P สองร้อยยี่สิบ ก็พิสูจน์ให้เห็นว่ามันคือหนึ่งในปืนขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา มาพูดถึงจุดเด่นของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า กันบ้าง SIG Sauer ได้ติดตั้งระบบศูนย์เล็งแบบ Modular Sight System รุ่นล่าสุดที่สามารถสลับระหว่างศูนย์เล็งกลางคืนมาตรฐานกับ Red Dot Optic ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องกลึงสไลด์เพิ่มเติม ทำให้ P สองร้อยยี่สิบ เข้าสู่ยุคของปืนที่พร้อมสำหรับกล้องเล็งสมัยใหม่อย่างเต็มตัว อีกหนึ่งจุดที่น่าประทับใจคือโมดูลไกแบบอัปเกรดที่ให้การรีเซ็ตไกนุ่มนวลขึ้นและน้ำหนักไกเหมาะสม ทั้งผู้ใช้สายเทคนิคและนักยิงในสนามยิงปืนต่างก็ต้องชอบ นอกจากนี้คันลดนกและปุ่มปลดสไลด์ยังถูกจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสม แสดงถึงความใส่ใจของ SIG ต่อหลักสรีระการยิง SIG ยังได้ปรับปรุงชิ้นส่วนภายในให้มีความทนทานยิ่งขึ้น เพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานและความเสถียรแม้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ทำให้มันไม่ใช่แค่ปืนสำหรับสนามซ้อม แต่ยังเป็นอาวุธคู่ใจสำหรับการป้องกันตัวหรือการใช้งานจริงในหน้าที่ ในส่วนของราคา SIG Sauer P สองร้อยยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ในระดับปืนพกพรีเมียมราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่มาพร้อมกัน ในราคานี้คุณจะได้งานประกอบที่ยอดเยี่ยมตามมาตรฐาน SIG Sauer พร้อมเทคโนโลยีการออกแบบที่ล้ำสมัยและโครงสร้างปืนขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า เอ ซี พี ที่ผ่านการพิสูจน์แล้วมันอาจไม่ใช่ปืนราคาประหยัดแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น เพราะมันถูกสร้างขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการความแม่นยำ คุณภาพระดับตำนานและความเชื่อถือได้สูงสุดในหนึ่งเดียว สรุปแล้ว SIG Sauer P สองร้อยยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างตำนานและสมรรถนะยุคใหม่ มันยังคงความเป็นปืน ศูนย์จุดสี่ห้า เอ ซี พี ที่แข็งแกร่งแม่นยำและเชื่อถือได้ในขณะเดียวกันก็เพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อให้ทันกับยุคสมัยตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดูหรูหรา การออกแบบที่เหมาะกับการจับถือ ไปจนถึงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและความสามารถรองรับอุปกรณ์เล็งสมัยใหม่ พี สองร้อยยี่สิบ ยังคงพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นหนึ่งในปืนพกที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลก หากคุณชื่นชอบความเป็นวิศวกรรมของ SIG แบบดั้งเดิมหรือกำลังมองหาปืนพกขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ระดับท็อปที่ทั้งสวยงามและยิงได้ยอดเยี่ยม SIG Sauer P สองร้อยยี่สิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือปืนที่คุณไม่ควรมองข้ามขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวปืนรุ่นใหม่ๆในครั้งต่อไป